เขาบอกโตตัวนี้กินเงินเก่งมากแล้วก็ พริ้วไหวนะครับ หน้าเล็กๆตัวเนี้ย คิดว่าไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์อีกนะวันเนี้ย ลองดูดิ นี่มีแต่คนไปให้ อาหารโตนะเป็นสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสี มีไม่มีใครใจปั้มให้สีม่วงไหมครับเนี่ย สีม่วงสีเทามีไหมครับ ตัวนี้เก่งนะตัวนี้เก่งนะครับ เด็กๆชอบใจนะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับทั้งนักท่องเที่ยวของ ต่างจังหวัดทั้งต่างชาติด้วยนะครับนี่เต็มเลยนะผู้ชมนะครับวันนี้ คืนสุดท้ายนะครับ กลับมาดูโตได้กินไวมากกินเงินไวมาก <laughs> ตัวเมื่อวานนี่อีกคณะหนึ่งนะครับ อันนั้นกินช้าดูเนี่ย กินพอเข้าปากปุ๊บปุ๊บหายเลยนะเงินหายเลยนะนั่นนะ โอ้ โอ้กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย แบงค์ยี่ส่วนมากแบงค์ยี่นั่นนะแบงค์20แบงค์เขียวแบงค์เขียวมีรูปหัวด้วย <laughs> เด็กน้อยรูปหัวนะครับ <laughs> โอ้ย วันนี้ได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ได้เยอะเลย ว้าบ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดอ่ะใครจะให้ อาจจะมีตีลังกาโชว์ไหมโชว์ไหม มีโชว์มีอะไรโชว์มีอะไรโชว์ อ๋อมีกอดด้วยมีขอกอดด้วยโอ้โห หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย <laughs> แหม โอ้ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดง่ายๆนะเนี่ย โอ้ย กินเก่งจริงๆกินเก่งจริงๆ โอ้ วันนี้ได้ไปเยอะเลยนะตัวเนี้ย เป็น มีเป็นประจำทุกปีนะครับเป็นประจำทุกปี ไปนอนอยู่นู่นนะ โอ้ว้าวว้าวว้าวหมุนหมุนหมุน นี่มีกระโดดด้วยกระโดดด้วย ยังไม่หมดนะครับมาเติมอีกอ่ะมาเติมอีกอ่ะ ขายดีจริงๆ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปยาวแล้ว